วิญญาณโจรออกอาละวาดที่วัดเก่าแก่ ทุกคืนของมีค่าหายไปอย่างลึกลับ พระสงฆ์และชาวบ้านต่างหวาดผวา มีเพียงเจ้าทองแมววัดขี้เกียจที่ชอบนอนอาบแดดเท่านั้นที่ไม่สะทกสะท้าน มันดูเหมือนรู้ความลับบางอย่าง คืนหนึ่ง ขณะเจ้าทองงีบหลับใต้ต้นโพ มันสัมผัสพลังงานเย็นยะเยือก เงาร่างโปร่งแสงกำลังเลื้อยไปคว้าบาตรเก่าแก่ จู่ๆ ขนเจ้าทองก็ตั้งชัน ดวงตาของมันเรืองแสงสีทองอร่ามราวเปลวเพลิง มันคำรามต่ำๆ ก่อนกระโจนเข้าใส่เงาอย่างไม่ลังเล วิญญาณนั้นกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด เผยร่างอดีตโจรผู้เคยซ่อนสมบัติในวัดแล้วตายไป เจ้าทองใช้พลังวิญญาณกักขังมันไว้ในรูปปั้นเก่าแก่ทันที ของที่หายไปทั้งหมดก็ปรากฏกลับมาครบครันอย่างอัศจรรย์ พระสงฆ์และชาวบ้านต่างประหลาดใจ ไม่มีใครรู้ว่าเจ้าทองคือผู้พิทักษ์ที่แท้จริง ตั้งแต่วันนั้นเจ้าทองยังคงดูขี้เกียจเหมือนเดิม แต่ยามค่ำคืนมันเฝ้าระวังอย่างเงียบๆ ใครจะรู้ว่าแมววัดธรรมดาธรรมดาจะมีความลับและพลังยิ่งใหญ่ขนาดนี้